เอาและแทงนะ แทงนอกนะ
พงพันธ์หัวหน้าฝ่ายประชาสัมพันธ์กรมศุลกากร ขอรับหน้าที่เป็นพิธีกรในวันนี้นะคะ ก็ก่อนอื่นขอต้อนรับทุกท่าน อีกครั้งหนึ่งนะคะ แล้วก็ขออนุญาตเรียนแจ้งกำหนดการในวันนี้คร่าวๆ
และเปลี่ยนข้อมูลข่าวสารระหว่างกันเพื่อสกัดกั้นยาเสพติด ในชื่อยุทธการกำแพงพระนคร Narcotics Operation Guardian ที่จัดขึ้นในวันนี้ ปัจจุบันสถานการณ์ลักลอบนำเข้ายาเสพติดตามแนวชายแดนยังคงความรุนแรงและปัญหาการลักลอบขนส่งยาเสพติดยังคงปรากฏอยู่อย่างต่อเนื่อง เมื่อได้วิเคราะห์สถานการณ์ต่างๆแล้ว พบว่าพื้นที่ชายแดนที่ติดต่อกับประเทศเพื่อนบ้าน เป็นจุดยุทธศาสตร์สำคัญที่จะสามารถสกัดกั้นการลักลอบขนส่งยาเสพติดได้ จึงเป็นที่มาของโครงการยุทธการกำแพงพระนคร สำหรับโครงการนี้จะเป็นความร่วมมือกันระหว่างศุลกากรไทย ลาว กัมพูชา มาเลเซีย
ค่ะขอบพระคุณค่ะท่านที่สองนะคะ ขอ ของที่ระลึกมอบให้กับทางกรมศุลกากรไทยเราด้วยค่ะ
ຂໍອະນຸຍາດ ຕອນຂ້າພະເຈົ້າ ພັນໂທ ລຳພົງ ໄຊທອງ ຮອງຫົວໜ້າຜູ້ບັນຊາການ ປກສ ແຂວງສະຫວັນນະເຂດ ຫົວໜ້າດ່ານ ຫົວໜ້າຄຸ້ມຄອງດ່ານສາກົນຂົວມິດຕະພາບລາວໄທແຫ່ງທີສອງ ພ້ອມດ້ວຍຄະນະຄຸ້ມຄອງດ່ານ ຮອງຫົວໜ້າພາສີແຂວງສະຫວັນນະເຂດ ທ່ານທັງໝົດຈົ່ງມີສຸຂະພາບເຂັ້ມແຂງ
ขออนุญาตเรียนเชิญผู้เข้าร่วมการประชุมปฏิบัติการทุกท่านนะคะ ที่ backdrop ด้านล่างเราจะถ่ายภาพหมู่ แล้วก็ขอเรียนเชิญ
แต่มัน ที่ที่แบบตรง
ถือโอกาสถ่ายภาพหมู่ร่วมกันนะคะ ทุกท่านได้มีโอกาสได้มาแลก
ยุทธการกำแพงพระนครนะครับ เป็นยุทธศาสตร์หนึ่งของกรมศุลกากรโดยท่าน ท่านอธิบดีกรมศุลกากรนายพัชระอนันตศิลป์นะครับ ท่านมองท่านเล็งเล็งเห็นถึงภัยของยาเสพติดนะครับ ซึ่งตอนนี้ขยายตัวอย่างมากนะครับ เราได้ดำเนินการจัดตั้งทีมทางด้านทางเรือทางอากาศยานแล้วนะครับ ทางบกเราก็เราก็เล็งเห็นถึง ช่องทางหนึ่งที่จะมีการลักลอบนำเข้าหรือส่งออกหรือนำผ่านยาเสพติดนะครับ โครงการกำแพงพระนครเป็นการร่วมมือกันระหว่างหน่วยงานความมั่นคง ระหว่างประเทศไทยนะครับ ประเทศลาว ประเทศมาเลเซีย เมียนมา แล้วก็กัมพูชานะครับ ซึ่งจะดำเนินการ ประชุมแลกเปลี่ยนความคิดเห็น แล้วก็มีการจัดตั้งศูนย์กลางของของข้อมูลข่าวสารต่างๆนะครับ เพื่อจะสื่อสารระหว่างกัน เน้นไปที่การ ป้องกันการลักลอบหลีกเลี่ยงยาเสพติดนะครับ จะดำเนินการตั้งแต่วันนี้ไป ซึ่งวันนี้เป็นครั้งที่สองนะครับ เราได้ดำเนินการครั้งแรกกับประเทศมาเลเซียนะครับ ศุลกากรมาเลเซียและหน่วยงานเกี่ยวข้อง วันนี้ก็ทางสภาษีลาวนะครับ ก็ครั้งต่อไปก็จะเป็นที่กัมพูชา แล้วก็ที่เมียนมานะครับ ก็ให้เสร็จสิ้นภายในปีภายในเดือนกันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะครับ ก็เป็นเป็นเป็นหนึ่งในความความร่วมมือกันนะครับ แล้วก็เป็นการดำเนินการในเชิงรุกนะครับ ให้ศุลกากร สามารถใช้เป็นเครื่องมือนะครับ ในในในแง่ของการ ข้อมูลข่าวสาร แล้วก็เป็นช่องทางในการประสานงานร่วมกันนะครับ แล้วก็หวังเป็นอย่างยิ่งว่า โครงการนี้ของกรมศุลกากรเนี่ยจะเสริมสร้างประโยชน์ แล้วก็ปกป้องสังคมได้นะครับ ให้ประเทศเราสามารถพ้นจาก คำกล่าวที่ว่าประเทศไทยเป็นทางผ่านของยาเสพติดนะครับ